สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ จับตา เชื้อโควิดสายพันธุ์บอตสวานา โควิดสายพันธุ์ต้านวัคซีน และเสี่ยงระบาด จับตาเชื้อโควิดสายพันธุ์บอตสวานา โควิดกลายพันธุ์ต้านวัคซีน และเสี่ยงระบาดทั่วโลก เว็บไซต์เมโทร สื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ได้ออกมาแสดงความเห็นและความเป็นห่วงเรื่องเชื้อโควิดสายพันธุ์บอตสวานา หรือที่มีชื่อเรียกว่า บี จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด ห้า สอง เก้า ซึ่งเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ พบการแพร่ระบาดสูง และอาจมีการแพร่ระบาดไปทั่วโลก ทั้งนี้เชื้อโควิดสายพันธุ์บอตสวานา มีการกลายพันธุ์ถึง สามสิบสอง ตัว ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าเชื้อดังกล่าว สามารถต้านวัคซีนได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น และมีการแพร่ระบาดสูง นอกจากนี้เชื้อโควิดสายพันธุ์บอตสวานา ยังมีการกลายพันธุ์ของโปรตีนหนามมากถึง สามสิบสอง ตัว ซึ่งเป็นตัวทำให้เชื้อไวรัสเข้าเซลล์ได้ง่ายมากกว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อื่นๆ และจะส่งผลเชื้อโควิดต้านวัคซีนได้เหมือนกับเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์อัลฟา เนื่องจากวัคซีนส่วนใหญ่ที่ใช้ในเวลานี้จะจดจำแต่โปรตีนหนามในแบบเก่า เชื้อโควิดสายพันธุ์นี้พบการแพร่ระบาดครั้งแรกในบอตสวานา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นมีผู้ติดเชื้ออีก หก รายในแอฟริกาใต้ และพบผู้ติดเชื้อ หนึ่ง รายที่เพิ่งเดินทางกลับจากแอฟริกาใต้ ซึ่งในเวลานี้ผู้ติดเชื้อรวม สิบ ราย โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเชื้อโควิดสายพันธุ์นี้จะมีการฟักตัวในผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ในเวลานี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรียกเชื้อโควิดสายพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าอาจตั้งชื่อว่า นู ตามตัวอักษรในภาษากรีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ